สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 10 นาทีคดีดังกับดิฉันวราสินีสิงห์สุวรรณค่ะ เราพบเจอกันเป็นประจำนะคะทาง RMUTP LIVE ซึ่งผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รายการ 10 นาทีคดีดังนะคะ เป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกค่ะ มาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน ซึ่งวันนี้นะคะ ฝนจะพาคุณผู้ฟังทุกท่าน เจาะลึกถึงคดีประวัติศาสตร์ของโลกที่ต้องจดจำค่ะ เป็นเรื่องราวสุดสะเทือนขวัญจากประเทศฝรั่งเศส คดีนี้นะคะ เป็นคดีที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เธอนั้นถูกขังลืมนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างโหดร้ายยาวนานกว่า 25 ปี เธอคนนี้มีชื่อว่าแบลนมงนิเย่ค่ะ แบลนมงนิเย่นะคะ เกิดในปีคศ 1849 เธอนั้นเติบโตมาในครอบครัวชนชั้นสูง เรียกว่าเป็นตระกูลผู้ดีเก่าค่ะ แห่งเมืองโปติเย่ ประเทศฝรั่งเศส เธอเป็นหญิงสาวที่งดงามแล้วก็มีชีวิตชีวา แต่แล้วค่ะชีวิตของเธอก็กลับพลิกผัน เมื่อเธอนั้นไปตกหลุมรักกับทนายความหนุ่ม ซึ่งทนายความหนุ่มคนนี้นะคะ มีฐานะทางสังคมที่ไม่ทัดเทียมกับครอบครัวของเธอเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นทนายหนุ่มที่ไม่มีเงินมีทองค่ะ ดังนั้นครอบครัวของเธอก็เลยขัดขวาง ไม่เห็นด้วยกับความรักของเธอในครั้งนี้ คุณผู้ฟังคะในยุคนั้นนะคะ เรื่องของฐานะและชนชั้นเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง การที่ผู้หญิงสาวตระกูลสูงศักดิ์จะไปคบหากับชายที่ต่ำต้อยกว่า ถือเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้อย่างสิ้นเชิง และแน่นอนค่ะว่าหลุยส์มงนิเย่ผู้เป็นคุณแม่นะคะ แล้วก็มาแชลมงนิเย่พี่ชายของแบลนนั้น ต่างคัดค้านความสัมพันธ์นี้อย่างรุนแรง พวกเขาเองพยายามกีดกันทุกวิถีทางค่ะ แต่แบลนนั้นยืนกรานที่จะเดินตามหัวใจของตัวเธอเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ไม่น่าให้อภัยค่ะ ด้วยความดื้อรั้นของแบลนนะคะ ผู้เป็นแม่เลยตัดสินใจใช้มาตรการที่โหดร้ายที่สุด นั่นก็คือเธอตัดสินใจขังลูกสาวของตัวเธอเองไว้ในห้องใต้หลังคา ซึ่งเป็นห้องเล็กๆค่ะ ถูกปิดตาย ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีแสงเดือนแสงตะวันลอดผ่านเข้ามา ซึ่งข้อมูลนะคะระบุว่าห้องใต้บันไดนี้นะคะ หรือห้องใต้หลังคาเนี่ยเป็นห้องที่มืดมิดรวมไปถึงอับชื้นสกปรกแล้วก็ไม่มีแสงแดดส่องถึง ไร้สุขอนามัยทุกอย่าง แบลนนั้นถูกทอดทิ้งอย่างโดดเดี่ยวในสภาพนั้นยาวนานกว่า 25 ปีเต็มๆค่ะ คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูสิคะว่า หญิงสาวคนหนึ่งนะคะ ถูกขังไว้ในห้องเล็กๆ ไม่ได้เห็นโลกภายนอก ไม่ได้พูดคุยกับใคร ไม่ได้แม้แต่จะสัมผัสกับแสงตะวันนะคะ ตลอด2ทศวรรษครึ่งที่ผ่านมา เธอใช้ชีวิตอย่างไร้ซึ่งอิสรภาพและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ครอบครัวของเธอนะคะ ปกปิดความจริงนี้จากสังคมภายนอกอย่างแนบเนียน โดยอ้างว่าตัวแบลนนั้นหายตัวไป หรือหนีไปกับคนรัก ทำให้ไม่มีใครสงสัยเรื่องราวอันน่าขนลุกที่เกิดขึ้นในบ้านตระกูลมงนิเย่เลยแม้แต่น้อย แต่แล้วค่ะความลับที่ถูกซ่อนไว้ยาวนานนะคะ ก็ถูกเปิดเผยขึ้นมาค่ะ ในวันที่ 23 พฤษภาคม ปีคศ 1901 อัยการสูงสุดแห่งปารีสได้รับจดหมายนิรนามฉบับหนึ่ง ซึ่งเปิดโปงเรื่องราวการถูกกักขังของแบลนอย่างน่าตกใจ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ บุกเข้าไปในบ้านของตระกูลมงนิเย่ พวกเขาก็ต้องพบกับภาพที่ยากจะบรรยาย แบลนมงนิเย่ในขณะนั้นค่ะ เธอมีอายุ 52 ปี ถูกพบในสภาพที่น่าเวทนาเหลือเกินค่ะ เธอผอมแห้งจนเหลือแต่กระดูก น้ำหนักเธอมีเพียงแค่ 25 กิโลกรัม นอนจมกับกลองสิ่งปฏิกูลบนเตียง ผมของเธอยาวรุงรังจรดข้อเท้า เล็บของเธอนั้นยาวหนาผิดปกติ รวมไปถึงมีกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วห้องของเธอ เธอแทบจะจำไม่ได้ว่าเป็นมนุษย์อยู่แล้ว ตัวเธอเองนั้นถือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีสุขภาพจิตที่ย่ำแย่ถึงขีดสุดจากการถูกทอดทิ้งและโดดเดี่ยวมาเป็นระยะเวลาหลายปี หลังจากการได้รับความช่วยเหลือนะคะ แบลนนั้นถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจิตเวช แต่บาดแผลทางจิตใจของเธอนั้น รุนแรงเกินกว่าจะเยียวยาได้ค่ะ เธอไม่อาจกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ และสุดท้ายค่ะ เธอก็เสียชีวิตลงในโรงพยาบาลเมื่อปีคศ 1913 ด้วยวัย 64 ปี ส่วนผู้กระทำผิดอย่างหลุยส์ มงนิเย่ผู้เป็นแม่นะคะ เธอถูกจับกุม แต่เธอเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายเพียง 15 วันหลังจากที่เธอถูกจับกุม ก่อนที่จะมีการพิจารณาคดีเริ่มต้นเสียอีกค่ะ ขณะที่มาเชล มงนิเย่ผู้เป็นพี่ชายนั้นถูกตัดสินจำคุก 15 เดือน แต่ในที่สุดก็ได้รับการปล่อยตัวในชั้นศาลอุทธรณ์ โดยศาลให้เหตุผลว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะทำให้น้องสาวนั้นเสียชีวิต เรื่องราวของแบลงโมนิเย่นั้นเป็นคดีที่สะท้อนถึงความมืดมิดในจิตใจมนุษย์ได้อย่างน่าขนลุกค่ะคุณผู้ฟัง มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรุนแรงสามารถเกิดขึ้นได้ แม้แต่ในบ้านที่ดูอบอุ่น และความลับอันน่ากลัวก็อาจซ่อนอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึง คดีนี้ยังคงเป็นบทเรียนสำคัญให้เราตระหนักถึงความสำคัญของอิสรภาพ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และผลกระทบอันร้ายแรงของการกักขังค่ะ เรื่องนี้นะคะ ถ้าใครได้เห็นรูปภาพของหญิงสาวคนดังกล่าวนะคะ ถือว่าเป็นรูปภาพหนึ่งที่น่ากลัวน่าสยดสยองค่ะ เป็นเหมือนผู้หญิงที่มีแต่หนังหุ้มกระดูก จากของเดิมที่เธอมีรูปลักษณ์ที่สวยงามจริงๆนะคะ ถือเป็นเรื่องน่าเศร้ากับเรื่องราวของแบลงโมนิเย่ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังจะได้ข้อคิดบ้าง แล้วก็คอยระมัดระวังในเรื่องของความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นรอบตัวเรานะคะ สำหรับวันนี้เวลาของรายการ 10 นาทีคดีดังก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะ รวมไปถึงหากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ อยากติดตามรับฟังข่าวสารของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร สามารถติดตามได้ที่ Facebook RMUTPFB รวมไปถึงทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th นะคะ วันนี้ฝนต้องลาคุณผู้ฟังทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ